สวัสดีครับพบกับช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับ วันนี้มีเพื่อนสมาชิกนะครับ ส่งโน้ตบุ๊กเข้ามาซ่อมนะครับ เป็น ยี่ห้อของ Lenovo นะครับ Ideapad นะครับ L340 นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ผมจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ กระแสกินอยู่ 0.006 นะครับ ผมจะกด on นะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ปุ่ม on ตอนนี้อยู่กับคีย์บอร์ดนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ไฟกันครับ เดี๋ยวขอเอาบอร์ดออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมนำบอร์ดออกมา แล้วนะครับ part บอร์ดจะเป็น NM-C101 นะครับ หน้าตาบอร์ดเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อีกฝั่ง นี่ครับ เรามาลองวัดไฟกันดูนะครับ ว่าไฟ 19 โอเคไหมนะครับ 19ก็เข้านะครับ มาดูชุดไฟ3โวลต์5โวลต์ ไฟ5โวลต์นะครับ ไฟ5โวลต์ ออกนะครับ แต่ไฟชุด3โวลต์เนี่ย ยังไม่ออก ไม่แน่ใจอาจจะออกหลัง on ก็ได้นะครับ ดูไฟเลี้ยงไปออก ก็ยังไม่มีไฟนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอนั่งไล่วัดไฟก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาวัดโอห์มชุด3โวลต์กันนะครับ ว่าโอห์มมันต่ำไหมนะครับทำไม3โวลต์ไม่ออกนะครับ หรือมันออกหลัง on นะครับ เรามาวัดโอห์มมันดูนะครับ วัดชุด5โวลต์ก่อนแล้วกันครับ ที่ไฟมันออก ชุด5โวลต์มีนู่นนะครับ โอห์มสูงนะครับ ชุด5โวลต์นะครับ ไปชุด3โวลต์นะครับ ไอ้ยา ชุด3โวลต์เหลือ 0.8 นะครับ ก็น่าจะช็อตที่ชุด3โวลต์เนี่ยนะครับ เลยทำให้เครื่องมัน on ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ PWM เสียนะครับ ก็ น่าจะมี ตัวไหนสักตัวหนึ่งในบอร์ดนี้นะครับ ที่มันช็อตชุด3โวลต์เดี๋ยวเราลองอัดไฟดูก็ได้นะครับ เผื่อ CPU ร้อนก็จะได้ปิดงานเร็วขึ้นนะครับ โอเค ผมลองอัดไฟดูครับ ผมอัดไฟเข้าที่คอย3โวลต์เลยนะครับ อัดเข้าไป 0.7 นะครับ กิน 1.7 นะครับ โอเค คำหาตัวร้อนดูนะครับ เผื่อจะเจอ ตอนตรงไหน ตอนนี้ ไม่จับไม่มีตัวอุ่นตัวร้อนนะครับ โอเค มีโอกาสที่จะเป็นตัว PWM นะ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวนะครับ ทำไปเรื่อยๆ มีรอยทำมานะครับ เนี่ยมีรอยบัดกรี น่าจะแถวนี้นะครับ เคลียร์ตัว PWM ตัว PWM ผมจะปรับไฟขึ้นอีกนิดนะครับ โอเค ปรับเป็น1โวลต์นะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอตัว ร้อนนะครับ ผมอาจจะต้องยกตัว PWM นะครับ เปลี่ยนนะครับ โอเค มันจะมีอุ่นบ้างก็แถวๆนี้นะครับ
Смотрите, капитан! Шипы башни еще горит!
Не волнуйся, на этот случай у нас есть особая поддержка.
แค่อุ่นๆ เดี๋ยวผมขอจัดการตัว PWM ตัวนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นผมลองรอยจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ มี jumper อยู่ตรงนี้นะครับ ผมลองปลดมันออกนะครับ แล้วลองจ่ายไฟนะครับ ก็กิน 0.06 นะครับ แต่ว่าไฟ 3 โวลต์ออกแล้ว ครับ ก็แสดงว่าชุด 3 โวลต์เนี่ย 5 โวลต์เนี่ยปกตินะครับ ตัวเสียจริงๆก็คือตัวที่รับไฟ 3 โวลต์ตัวนี้ไปใช้นะครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องมาซ่อมชุด 3 โวลต์แล้วครับ ไฟมันออกละ อันนี้เราไปไล่ชุดที่รับไฟจากมันไปนะครับ ทีนี้ผมย้ายจุดอัดไฟนะครับ มาอัดไฟเฉพาะ ชุดที่รับไฟจากตัว 3 โวลต์มานะครับ ก็โป๊ะเชะนะครับ ตัวร้อนนะครับ CPU นะครับ เป็น Ryzen นะครับ 37 เป็นเบอร์ Ryzen น่าจะเป็น Ryzen 3 นะครับ 3700 นะครับในตัวนี้นะครับ อุ่นขึ้นมาครับ ก็ตัวมันนะครับเสียก็คงต้องปิดงานแค่นี้นะครับ น่าจะไม่ได้ซ่อมนะครับ เพราะว่า CPU เสียนะครับ ลูกค้าไม่น่าจะซ่อม น่าจะต้องคืนนะครับ สำหรับตัว Lenovo ตัวนี้นะครับ Partboard NM-C101 นะครับ รุ่นโมเดลเครื่องจะเป็น Ideapad นะครับ L340-15API นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจออาการ 3 โวลต์ 5 โวลต์ไม่ออกนะครับ ก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับ กดชุด jumper นะครับ 3 โวลต์ออก แล้วลองวัดโอห์มดูนะครับ ถ้าโอห์ม ต่ำชุดที่รับไฟไปนะครับ ก็ลองอัดไฟดูนะครับ อาจจะเจอ ตัวเสียเร็วขึ้นนะครับ ปิดงานนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ